มาครับมี Black Edition 2.5 ตัว E สภาพอย่างกริบสภาพอย่างใหม่นะครับมาให้ลูกค้ารับชมมันอีกแล้ว ได้ปี 19.20 เลขไมล์วิ่งไปเพียง 30,000 โลเท่านั้น 349,000 บาทนะครับจะสวยแค่ไหน จะสดแค่ไหนนะครับผมดูคลิปเต็มกันได้เลย สวัสดีครับกลับมาเจอกับหลังเพชรยนต์อีกแล้วนะครับเช่นเดิมเช่นเคยลูกค้าอยู่ที่ช่องเพชรยนต์นะครับผมบอกแล้วรถคัดสวยคัดเกรด A นะครับเอาเข้ามาให้ลูกค้าดูกันแบบชัดๆแน่นอนนะครับอย่างคันนี้นะแรกเข้าสดๆร้อนๆนะครับลูกค้าเพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงเย็นนะครับวันนี้รีบเอามาอัปเดตให้ลูกค้ารับชมกันก่อนแล้วนะครับผมสภาพสวยนะครับได้สีแดงนะคาดด้วยสีดำอย่างหล่อลูกค้าคันนี้บอกได้เลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนจองให้ทันก็พอนะครับบอกเลยสภาพอย่างสวยนะครับซุ้มล้อโป่งล้อคมๆชัดๆลูกค้าใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องเพชรยนต์นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผมรถคัดสวยคัดเกรดคุณภาพรอพี่อยู่ในช่องนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับน่าใช้มากๆได้เป็น Nissan Navara นะครับผม Black Edition 2.5 ตัว E ปี 19.20 ขายเพียง 349,000 บาทนะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียง 30,000 โลนั้นบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับผมสภาพอย่างใหม่ไฟนุ่งไฟหน้าใสๆกระจังด้านหน้างามๆลูกค้าอันนี้คือหล่อของจริงนะไฟได้เป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light มาครบๆนะครับไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ในกรอบอยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมดนะสภาพอย่างดีไฟตัดหมอกคู่หน้าไปครบๆลูกค้าในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะจะเป็นสีดำ piano black นะครับสองเส้นสวยๆนะใหญ่ๆงามๆลูกค้าเงาวิ้งแบบจบของจริงนะคันนี้นะนี่ซุ้มล้อโป่งล้อครบสวยนะครับผมตะเข็บด้านข้างอ้าแตกไม่มีนะสภาพดีสติกเกอร์นะครับผมอยู่แบบครบๆหมดนะไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงนะครับผมด้านหลงด้านหลังนี่ครบหมดลูกค้า สภาพคือเหลือมากนะครับคันนี้นะ ล้อแม็กได้สีดำนะครับผมแท้เดิมโรงงานนะขอบ 18 นะครับคันนี้ยางได้เป็นยางโตโยนะปีเดียวกับตัวรถนะครับผมอันนี้ขัดใจจังนะจัดให้ใหม่นะครับผมให้ไปฟรีๆเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ฟรีนะครับในส่วนตัวโช้คนะครับผมไม่มีแตกไม่มีหักนะสภาพสวยกริบลูกค้าเดี๋ยวรอล้างทำสปาขัดเคลือบสีบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับคันนี้ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันพร้อมกันศาสตร์แบบครบๆนะครับภายในสวยใหม่ใสน่าซื้อน่าจับน่าจองแบบสุดๆนะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะครับผมนี่อย่างสวยตาโลโก้นะครับ Nissan เด่นๆชัดๆนะสภาพอย่างดีนะครับคันนี้นะ push start ไปครบๆนะครับผมเลขไมล์วิ่ง 30,000 โลลูกค้าบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะคันนี้นะหล่อจริงนะครับเรือนมงเรือนไมล์นี่ใสๆสวยๆนี่เป็นไงหล่อจัดนะครับผมคอนโซลสวยเนียนสนิทนะใหม่กิ๊กเลยลูกค้าน่าใช้มากๆนะครับผมนี่อย่างสวย จัดได้นะลูกค้านะใครสนใจนะครับผมใครสนใจนะก็สามารถนะครับจับจองกันด่วนๆได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนี้นะบอกเลยสภาพดีจริงนะลูกค้า รถแคปอะไรนะครับผมที่มันมีแอร์หลังนะรุ่นเดียวที่ให้นะครับก็คือเจ้า Black Edition คันนี้เลยนะคุ้มค่าแบบสุดๆลูกค้าบอกเลยว่าน่าจับน่าจองจัดๆนะ นี่อย่างใหม่นะหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมสภาพสวยๆนะน็อตเนิร์ดนี่ full option เลยสภาพอย่างดีนะครับนี่ตะเข็บด้านข้างนะครับไม่มีอ้าไม่มีแตกนะครับตัวสีทุกอย่างเนียนสวยลื่นนิ้วแบบสุดๆนะครับตัวนี้แท้เดิมโรงงานจริงๆนะครับลูกค้าบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะตัวฟิล์มนะครับผมเสียนะอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่อีกนะครับผมบันไดข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ลูกค้าเดี๋ยวรอสปานะครับบอกเลยว่าเอี่ยมเหมือนได้ป้ายแดงแน่นอนนะครับสำหรับด้านหลังนะครับผม คัดซีนะนี่สวยงามลูกค้าน็อตเนิร์ดหมุดหมดไม่มีแกะนะสภาพสวยๆนะครับผมปัดฝุ่นสักหน่อยนะบอกเลยว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับคันนี้นะไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมตาโลโก้นาวาร่าไปครบๆนะครับนี่โลโก้ตัว E ครบหมดนะ ไฟท้ายนะครับสวยนะครับลูกค้านี่เป็นไง เงาเงาวิงวิงใหม่ๆนะครับลูกค้าเอาไปใช้กันยาวๆกล้องถงกล้องถอยมีไปแบบครบๆนะครับสภาพอย่างดี หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมตะเข็บด้านข้างด้านหลังทุกอย่างคือใหม่หมดของจริงนะสภาพอย่างดีนะคันนี้นะอย่างคุ้มอ่ะลูกค้าจับจองกันด่วนๆนะครับบอกเลยว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนขายเพียง 349,000 บาทแบบนี้นะบอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับของ Nissan แบบแท้ๆนะครับลูกค้านี่เดิมแท้โรงงานอีกแล้วนะครับ อย่างสวยนะครับช่วงลงช่วงล่างนะดำๆเงาๆนะครับลูกค้ามีฝุ่นเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานเท่านั้นนะครับยางอะไหล่นะครับผมตัวนี้มีนะลูกค้าอันนี้เราออกเพื่อที่จะให้ลูกค้าดูพื้นกระบะด้านล่างแบบชัดมากขึ้นนะครับผมเอาให้สวยเอาให้สุดนะครับคันนี้ถือว่าอยากขายแบบอย่างแรงเลยนะคันนี้สวยจริงสติกเกอร์ Black Edition ไปครบๆนะครับล้อมงล้อแม็กสวยหมดลูกค้า สภาพอย่างดีนะครับคัดสวยคุณภาพให้เรียบร้อยนะคันนี้อย่างหล่อลูกค้าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้สตาร์ทง่ายนะครับผมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะนี่เอาให้ดูนะครับ กุญแจไปไหนนี่นะครับ กุญแจนะครับผมมีตัวนี้ไปให้ด้วยนะเขาเรียกเคสโอเค เคสหนังนะครับผมมีไปให้ด้วยนะ สุดยอดนะครับ เป็นไงสตาร์ทปั๊บติดปุ๊บนะครับผมนี่เห็นหน้าจอ MID อย่างสวยลูกค้าดูดิมีโมเดลตัวรถนะครับผมงามๆให้ดูด้วยเห็นไหมเลขไมล์นะครับ 39,000 โลนะสุดยอดนะครับอย่างใหม่ลูกค้า กล้องถอยมีไปก็ครบนะครับจิ๋วแต่แจ๋วของจริงนะสำหรับเจ้าหน้าจอน้อยๆของเขานะใช้งานได้จริงนะครับลูกค้านี่คุณภาพนะ เห็นไหมอัดแน่นนะครับกล้องถงกล้องถอยมีมาครบๆนะครับผมสภาพอย่างสวยลูกค้าหัวกงหัวเกียร์ใสๆใหม่ๆนะครับผมเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับสภาพดีนะครับผมคันนี้นะ ตัวฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีนะลูกค้าสภาพสวย น่าใช้นะครับ ใครชอบนะแบบว่าราคาชิวๆเนาะคันนี้ก็ผ่อน 6,000 เองนะได้เป็นตัวแคปยกสูงสภาพเท่ๆแบบนี้นะไปใช้กันยาวๆได้เลยเลขไมล์วิ่งแค่ 30,000 โลเท่านั้นเนาะถือว่าน่าซื้ออย่างแรงลูกค้า สำหรับห้องเครื่องนะไม่อยากจะรีวิวเลยนะครับผมคือไม่มีอะไรให้ติให้ติงนะสภาพคือสวยเดิมแท้โรงงานอีกเหมือนกันนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับมีแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนอกนั้นคืองานดีหมดนะสำหรับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับมีแค่เครื่องเดียวนะครับของนาวาร่าโฉมนี้เนาะก็ถือว่ายิ่งแบกยิ่งขนยิ่งบรรทุกนะครับยิ่งแรงแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ที่อึดถึกทนรุ่นนี้นะถือว่าน่าใช้มากลูกค้าหัวน็อตไม่แกะนะครับผมฝั่งก้งฝั่งแก้มเมคอาร์ตคมกลมสวยนะครับคันนี้สภาพดีจัดนะครับผมนี่เป็นไงตะเข็บด้านข้างทุกอย่างใหม่หมดนะครับลูกค้าสำหรับตัวคานเบ้าไฟหน้านะครับคานกลางนะครับหมุดหมดทุกอย่างอยู่ครบๆนะสภาพสวยนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบหมดเลยนี่ยางรอลูกค้าดูแบตเตอรี่ดิลูกใหญ่ไฟเหลือๆนะครับ วิ่งได้แบบยาวๆนะครับผมนี่ สุดจริงนะครับคันนี้น่าใช้นะครับลูกค้าเบ้าไฟนุ่งไฟหน้าซ้ายขวาสวยกริบนะครับฝั่งก้งฝั่งแก้มสวยเนียนสนิทนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีไขแน่นอนสภาพคือเดิมแท้โรงงานแบบทั้งคันจริงๆนะ สำหรับตัวฝากระโปรงนะครับผมตะเข็บทุกอย่างนะใหม่หมดนะครับลูกค้าสภาพดีหมดไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่นะครับอยู่ครบหมดนะเมคอาร์ตสวยๆลูกค้าสติ๊กเกอร์มกติดไปก็พบนะครับสำหรับตัวฟูกนะครับผมอยู่ในสภาพสมบูรณ์จะจัดฉนวนกันความร้อนนะครับตัวนี้หมุดทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมสำหรับคันนี้ก็น่าใช้มากๆนะลูกค้าดูสภาพห้องเครื่องดิงานดีแบบสุดๆนะครับผมเดี๋ยวเอามาถ่ายแบบละเอียดให้ดูอีกรอบหนึ่งหลังจากทำสปานะครับอันนี้แรกเข้านะครับผมใครจองทันถือว่าโชคดีจองไม่ทันก็อดขับนะครับผมคันนี้ถือว่าน่าใช้มากๆนะขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับ Black Edition 2.5e ลูกค้าปี 2019 จดทะเบียนปี 20 นะ 349,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ 30,000 โลนะช้าอดแน่นอนลูกค้าจองให้ทันก็พอนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับช่องเพชรยนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีรถสวยๆนะครับคันต่อไปไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะ7ที่นั่งนะครับผมกระบะยกสูง4ประตูหรือเป็นแคปเตี้ยแคปสูงนะมีให้ดูแบบครบๆแน่นอนลูกค้ารถตู้นี้ตอนนี้สต็อกเกือบ70กว่าคันนะครับมีให้ลูกค้าเลือกแบบทุก segment เลยใครสนใจนะครับก็ยังไงกดติดตามกันไว้นะครับผมเคาะกระดิ่งเคาะอะไรกันไว้นะครับก็ยังไงเจอแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบพระคุณมากครับ